เอาละครับ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นคอนดาวสุดท้ายขึ้นคอนนะครับ เราอยู่กับ skin ไอริ Dimension Breaker สุ่มมาด้วยราคา สามพันแปดร้อย คูปอง มาดูกันว่าเราจะขึ้นคอนกับเจ้าไอริสุดโหดฮีโร่ที่เพิ่ง buff มา damage เพิ่มขึ้น ห้าสิบ หน่วยเลยทีเดียว ดาวอาถรรพ์จะมีอยู่จริงหรือไม่
お帰りなさいませ、
นี่ไงดู
ご主人様。
ความอลังการ ดูนี่ดูท่าเปิดตัว โอ้โห ว้าว โอ้ โอ้ โอ้โห ไม่เคย อู้และนี่เป็นเพียงฮีโร่ skin เดียวเท่านั้นนะครับ ที่ยืนเอียงๆแบบนี้ นี่ดูนะครับ ความพิเศษของ skin นี้ เอียงๆแบบนี้ อย่างเท่นะครับผม อย่าลืมเปลี่ยน rune ด้วยนะครับ ซี วาย ยี่สิบหก ซี วาย ยี่สิบหก เนี่ย เป็น rune ที่เราไม่ต้องเซตนะครับ มีอยู่ใน rune แนะนำอยู่แล้วนะ เอาละดาวอาถรรพ์ของเรา ขอให้มันผ่านไปได้ด้วยดี ถ้าตานี้ขึ้นคอนได้ด้วยไอริ Dimension Breaker เดือนหน้าเนี่ย ต้องเป็นไอริเม็ดส้มแล้วครับ มาดูว่าเราจะได้เก็บไอริเม็ดส้มหรือเปล่า ขึ้นอยู่กับตานี้นะ นี่ โทรไปก่อนเลย นี่ท่า warp แกว่ง ประตูเปิดปั๊บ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  อยากจะ present อีกหนึ่งอย่างท่าเต้น โอ้ ต้องบอกว่าตัวนี้ท่าเต้นสุดยอดมาก ลายเต้นนี่คือนิ่งกริบนี่ครับท่าเต้น
学校のアンパンは美味しいんだ。
เบาๆเบาๆนะเต้นเบาๆเบาๆพอพอเซ็กซี่พอเซ็กซี่ครับผมเต้นเหมือนแทบจะไม่ได้เต้น เกือบจะดูไม่ออกแล้วเชียวอ่าอันนี้ป่าต้องเป็น สายดาบ นี่เท่านั้นเลย โอเคเอาไปหนึ่งอัน เดี๋ยวชิ้นอื่นเราค่อยไปดูในเกมกันว่าจะแก้เป็นอะไรดีนะครับ ว้าไปดูก่อน ปึ๊บ มีสองหนุ่มนั่งกินข้าวกันอยู่แล้วก็โดดออกไปปาไปโอ้โหดูช็อตนี้โอ้โหทำเองคนเดียวทั้งหมด นี่ถ้าไม่ใช่ skin ใหม่นี่คือเอาไม่ลงนะ เอาเรื่องและความดุดันของเรา เราจะบุกต่อครับ เพื่อนเราตันไปแล้วกระโดดโอ้โห มันโกงอะไรขนาดนั้นวันนี้ต้องมีแล้วหรือเปล่า skin นี้ปาไปฮึบอืม นี่โอ้โหสามตัวติดๆแม่ตอนคิวมีป้ายขึ้นมาด้วยนะครับ อือหือ นี่มันดาวอาถรรพ์จริงหรือเปล่าเนี่ย อาจจะเกินไปนิดหน่อย เป็นเพราะว่าบุญบารมีของ skin ใหม่
オナーから説教を食らったよ。
ตอนนี้ลิงกำลังตี Dark Slayer อยู่ เราอย่าไปยอมให้มันตี และปลา แล้วเลียวโนะไม่มีถวยแล้ว แต่ยังฮึบได้อยู่ ตัวเราถึก อือหือคมจัดจัดช็อตลัดนี่ คมมากๆ และตอนนี้สองนาทีกว่ามี buff ฟ้าครับผมเพื่อนร่วมทีมบอกว่า เอ้ย อย่าฟาร์ม อย่าปล่อยฟาร์ม เอาสุด โอ้ย อืม หายสวยจัดแล้วเรียบร้อย โอ้โห โคตรตึงโคตรตึงต้องบอกว่าอย่างตึงเลยครับตอนนี้ สกอร์ทีมเรา หกศูนย์ แล้วนะครับไอริทำไปสักสี่และได้เพื่อนช่วยนิดหน่อยที่เหลือทำเอง โอ้ไอริไม่มี punish แต่ว่าไถสวยเลี้ยวโนอีคาริเรียบร้อย ปาออกไปโดนแล้วกระโดดไปโอ้โหลิงจุก แต่ยังมีกบอยู่ อืมป่าไม่โดน เก้าศูนย์แบบคมๆนี่ถ้าตัวไม่โกงจริงทำไม่ได้นะครับนี่นี่การขึ้นคอนต้นซีซั่นนี่มันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะครับนี่รอดักเลย buff ฟ้าจะเกิดเรามาดักตรงนี้ได้ครับ
สวัสดีครับ
向こうでは適当で物を手に入れるんだ。
ไป โบะ โบะ
貨幣など存在しない。
โบะ อือหือเอาเรื่อง ห้าแล้วจ้าห้าแล้วจ้า
うちは人気かもしれないな。
buff ฟ้านี้ ให้เพื่อนไปก็ได้ อ่ะลองของกับทาร่าหน่อยเรียวโนอีคาริฟึบฟึบฟึบโอ้ทีละหกร้อยเกือบไม่ยืนยืนไม่ไหวนะครับนั่น หกร้อยไป อุ้ยเรียบร้อยอืมเนี่ยความสามัคคี ตอนนี้เราเอ่อคุมเกมหมดแล้วห้าทีเราจัดไปสิบสามต่อหนึ่งเรียวโนอีคาริ กูดาวไม่นานมากใช้ใช้ไปเถอะ เพื่อ Dark Slayer และเพื่อนกำลังดักอยู่ตอนนี้กลับเข้ามาแล้ว เอาไหมยังไงไถ true damage เจ็ดร้อยสี่สิบห้าอืม แปดบาท เหนื่อยเลยตียังไม่คุ้มค่าตีเลย ได้แปดบาทเห็นไหมครับดาวอาถรรพ์มันไม่มีอยู่จริงหรอกครับคือ skin เราแพงอาถรรพ์มันก็ไม่มี skill play เราก็ดี
向こうでは 適当で物を手に入れるんだ。
บวก skin แพงจบแล้วแค่สองสิ่งนี้ก็ทำให้เราได้ดาวแล้วครับตอนนี้ใครจะ
貨幣など存
เอ็ม วี พี ไปได้แม่ทำดีขนาดนี้ ลิงแอบอยู่หรือเปล่าเหมือนจะอยู่เมื่อกี้เราปาดาวกระจายไปโดนปึ๊บอุ้ยไม่เป็นไรได้ assist อยู่เราจะต้องมีส่วนร่วมกับทุก fight เราจะต้องได้โชว์
学校のアンパンは美味しいんだ。
skin เท่ๆตอนจบ
一口どうだい？
คนนั้นจะต้องเป็นเราเท่านั้น กดดันกดดันนี่กดดัน จิ้ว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  มาไปอ้าวดูหน่อยสิขอดูดเลือดหน่อยขอดูดเลือดดูดเลือดหน่อยละกันเจ็ดร้อยเฮ้ย อืมดูดเลือดหน่อยครับดูดเลือดหน่อยครับ เอาใหม่บัจจัทาร่าเอาใหม่ได้นะเอาใหม่ได้นะ
デートカフェで働き始めた頃、カトラリーは使い捨てだと思っていたんだ。
ตรงกลางเนี่ยเฮ้ยเพื่อนเราโดน
捨てたら、オーナーから説教を食らったよ。
ปึ๊บโอ้ยเรียวโนอีคาริฟับฟับปาดาวกระจายตีต่อตีต่ออีกหนึ่งพันสวย โอ้ยเป็นไงเวลาเพื่อนเราโดนเนี่ยเราต้องคอยมองด้วยนะเราจะได้แบบช่วยเหลือได้ทัน รักคนอื่นมากกว่าตัวเองครับเกมจะเล่นง่ายขึ้นอันนี้สาระเลย สาระจากจานมัฟอืม อืม โอ้ เกิดไปแล้วระวังด้วยนะครับ ดิ้งดอง อุ้ยเกือบตายครับผม ปึ๊บ ไปต่อครับ
学校に来たのは
ในป้อมขวา
人間らしく生きる術を学ぶためだ。
เราต้องเป็นสตรีมเมอร์สามทาง เราต้องให้เขาได้มีโอกาสแก้ตัวบ้าง ตอนนี้สิบเก้าต่อหนึ่งโอ้โหแม่งสิบเก้าศูนย์แบบ สกอร์สวยๆเท่ๆเลย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ได้แอ๊กแอ๊กเลย เอาละ ปัญหาไอริป่าก็คือ เวลาตีไอ้พวกนี้มันจะ เออเออ อ่า ตายไหมเนี่ย คุณว่าไง ปึ๊บ พันสองพันสองพันสอง เอา โดนกาลี ผมไล่คุณออกไปอีกคนนึง ไปออกไปพร้อมกับไอ้โจ๊กเกอร์นั่นแหละ ห้ามตายดีครับ โอ้โหกำลังรีวิว skin แอ็กเลย ห้ามตายครับผมเพจเรากฎข้อเดียวคือห้ามตายครับ ใครตายโดนไล่ออกนะจ๊ะ เออไม่เป็นไร งั้นข้าให้อภัยเจ้า เพราะเจ้าถือว่ารู้จักสำนึกผิด เวลาปล่อย Dark Slayer เนี่ย ปล่อยตรงกลางนะครับ ห้าสิบหกปึ๊บ อ่า ปล่อยตอนห้าสิบหก แล้วมันก็จะไปเคลียร์พอดีปั๊บลอยไปฟูดไม่ทันลอยช้าเกินไป
崇高なる次元の悪魔を送り込むだけだ。お前と手を貸す必要はない。
วิวลอยช้าเกินไป วาม จะไปเคลียร์รถถังสองคันข้างหลัง ไป flicker ไถเหมือนที่พี่สอนน่ะ ทำเหมือนที่พี่สอนเทเร็วๆ อ่านี่นี่แม่แม่นี่แต่ว่าเมื่อกี้พอดีครับ เห็นไหมเลนข้างไม่มีรถถังเห็นไหม
メイドカフェで働き始めた頃、
เพราะเราปล่อย Dark ได้ตรงเวลาครับ เมื่อกี้เคลียร์รถถังสามเลนเลยเห็นไหมรถถังไม่มีสักเลน
カトラリーは使い捨てだと思っていたんだ。捨てたら、
เมื่อกี้ถือว่าเราปล่อยสำเร็จนะครับ
オーナーから説教を食らったよ。
แหมนึกว่าไม่โดนซะแล้ว ปึ๊บ ระวังเทระวัง true damage เรียวโนอีคาริอู้หูแรงจัด
ものを壊すからこうなるの。
แรงจัด เอาจัดเลยว่ะ สามทางน้องสามทาง เอาเรื่องจริงๆเม็ดส้มต้องมาแล้ว ต้องบอกเลยว่างานนี้เม็ดส้มต้องมา จังหวะเข้าเขานี่อย่างโหดอย่างคม ตัวไม่โกงทำไม่ได้นะ นี่เพราะบุญบารมีของการ buff เพิ่ม damage มาห้าสิบหน่วยโดยแท้ true เลยนะครับ
貨幣など存在しない。
โอ้ โหโหดเกินไป เจ็ดศูนย์เก้า ให้โอกาสเขาหน่อยน้อง รอ Dark อีกสักตัวหนึ่ง ชิ้นถัดไปเราออกเป็น เอ่อ ผมไม่เอาแล้วกัน จริงๆตัดเลือดนี่จริงก็ไม่จำเป็นนะ แต่ว่าเพื่อเพื่อนนะครับทำเพื่อทีมทำเพื่อทีมนะทำเพื่อทีม เวลาเล่นต้องรู้จักทำเพื่อคนอื่นบ้างนะครับ ทำดีมาก ถึงผมจะไม่ค่อยชอบหน้าคุณก็เถอะนะ อย่าให้ผมเห็นหน้าคุณอีกนะ คุณมาตายในช่องผมได้ยังไง ลูกเพจผมเขารู้กันดีว่าห้ามตาย คุณต้องไปตักบาตรตอนเช้าพรุ่งนี้ รู้ไหมฮะผมถึงจะ
Okay.
メイドカフェで働き始めた頃、
ให้อภัยคุณ จำเอาไว้นะ พรุ่งนี้เช้าผมจะต้องได้เห็นรูปคุณตักบาตร
カトラリーを捨てたら
รู้เรื่อง
オーナーから説教を食らったよ。
ไป ไฟสุดท้าย วับ ผมเป็นคนรับบาป อ้าว มึงเป็นพระเหรอเนี่ย <laughs> อึ๊บ หาทำเรียวโนอีคาริปึ๊บปึ๊บหูยพันสอง
お前が主人公に
ขวดไปดิครับ ทู damage ไปดิ
私は悪役かもしれない。
ไปดิ มาดิครับ อีกหนึ่งพัน หนึ่งพันทีละหนึ่งพัน เราเสียผู้เสียสละไปแล้วหนึ่งคน ไม่เป็นไร เราจะต้องทำให้เพื่อนเรา อุ้ย อือหือ อือหือ เรียวโนอีคาริ อืม เรียบร้อย รอดัก อืมปาให้โดน โอ้โหสบายสบายสกอร์สวยจัดสกอร์สวยจัดเดี๋ยวคีไปคีป้อมไปหนึ่งที เฮ้ย มันดิ้นรน อุ้ยดาวใจไม่โดน คู damage ไปหนึ่งพัน เฮ้ย มันเกิดแล้วน้อง ดีนั้น ได้อยู่ ปึ๊บ อืม เลือดเราน้อยเกินไปว่ะ เอาได้ดีกว่า ถอย ถอย ออกก่อเกิด จะได้ห้าได้หนึ่งครั้งนะครับ
チリソースもケチャップも赤色なのに。
เรียวโนอีคาริ หนึ่งพันสอง โอเค เหมือนเดิม เหมือนเดิม ปล่อย dark ปล่อยวินาทีที่ ยี่สิบหก และ ห้าสิบหก นะครับ อ่า เมื่อกี้ ยี่สิบหก ผ่านไปแล้ว ดูเวลาข้างบนนะครับ นั่น สิบสองจุดห้าห้าห้า แล้วก็กด มันจะเป็น ห้าหก พอดีตอนมันโผล่มา ห้าห้า ปุ๊บ กด เพื่อเคลียร์รถถังทั้งหมด สาม เลน
屋敷に。
วิ่งลอยไปแล้ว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 
それでもオーナーは賃金を払ってくれるだろうか。
ปุ๊บ มาดูผลลัพธ์กันว่าเราทำได้เปล่า นี่เห็นไหมรถถังหายไปแล้วหนึ่งเลนครับ เห็นไหมเลนขวารถถังหายไปนะครับ สุดยอดเลยว่ะ
学校のアンパンは美味しいんだ。
ความรู้ นี่ เลนซ้ายรถถังก็หายไปเห็นไหม
どうだ？
ความรู้ล้วนๆ สาระล้วนๆ ไม่เคยบอกใครหรอกนะไอ้เรื่องดีอย่างเงี้ย นี่เห็นว่ารักกัน อืมเรียวโนอีคาริอึบอึบอึบวู้เรียวโนวิเอาจัด ตอนนี้ปาดาวกระจายใส่แฮเตะ ตามมาตบ กาลี กาลี อืม อยู่ไกลนักนะ ปาไป ทู damage ทู damage ไปคนละหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์หิวเลย ปาไปหนึ่งรอบ อืม อืม อื โคตรตึงเลยว่า skin นี้แม่งแบบของจริง คืออย่าลืมไปสุ่มกันนะครับ skin นี้ของจริงใส่แล้วแบบ แข็งแกร่งนะครับผม ใส่แล้วแบบโหดมากอย่าลืมไปสุ่มทำกิจกรรมมาด้วยมีถึงวันที่วันที่เก้านะครับพฤศจิกายนนะครับ อืมดาวอาถรรพ์ไม่มีอยู่จริงนะครับเพราะว่า skin เราแพงนะครับอันนี้พี่มาเปิดไป สามพันแปดร้อย นะครับ สามพันแปดร้อย สิบสี่จุดศูนย์
主人に気に入られ、賃金をもらえるといいのだが。
โหดเลย ดูดิครับความเท่ ต่อยเป็นรูหมดอย่างเฟี้ยวอย่างเฟี้ยว skin เดียวที่มีตอนนี้ที่ยืนเอียงๆนะครับและนี่ก็ set item นะครับ สำหรับเล่น jungle ใช้ rune ตีไวยี่สิบหกนะครับย้ำอีกหนึ่งครั้งสำหรับคนที่อยากเล่นไอริตามที่พี่มัฟเล่นนะครับไอริ jungle ใช้ rune ตีไวยี่สิบหกเพื่อจะได้ฟาร์มง่ายๆนะครับเพราะว่ามันไม่มี stack ให้เก็บเวลา skill หนึ่งไปกับ creep ป่ามันก็มี stack ต้องตีธรรมดาอย่างเดียวนะครับแล้วก็ถ้าเล่น offlane นะครับก็เอาเป็น rune Sword นะครับ Assassinate แล้วก็ Dragon Claw นะครับมันจะไม่เหมือนกันนะแยกกันนะครับถ้าเราเอา rune offlane มาเล่นป่าฟาร์มช้ามากนะครับอย่าไปหาทำนะครับผมไปแล้วแล้วเจอกันคลิปหน้า นี่แอบจ้า